ลูกตังสองลูกนี้ไปกิน
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทุกคนเน่ พาพ่อกับแม่มาเหมาทุเรียนหมอนทองตำหนิค่ะคืออย่างนี้ตำหนิหมายความว่า เราก็ไปเสี่ยงดวงเอาแต่แม่อุ้ยรับประกันว่ากินได้พาไปพี่นี่ค่ะเนี่ยภูนึงเราเสียไปภูนึงใช่ไหมพี่พี่แต่ว่าเราที่เหลือเรากินได้ค่ะใช่ไหมคะแม่คะ
จ้าก็นี่แหละที่เขาซื้อไปแกะแกะเนื้อเขาเอาแบบนี้ไปพอมาถูก
อ่าเป็นไงล่ะคะพี่พี่ความลับเปิดเผยเอาทุเรียนตำหนิมาแกะขายเราอันนี้นะต่อรองราคาเรียบร้อยกองนี้เป็นของแม่กับพ่อเรียบร้อยแล้วค่ะ
แกะเนื้อ
นี่ค่ะ ไม่รู้กี่โลเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยพี่เท่าไหร่เท่ากันนี่
โอ้เท่าไหร่
นี่ค่ะเรามาลุ้นกัน แต่ราคาไม่ได้ราคานี้นะคะนะต่อรองราคาไว้เรียบร้อยแล้วเอาให้แม่กินวันละลูกให้สะใจไปเลย นี่ค่ะลูกสวยไหม นี่ค่ะนี่มันตลาดหัวดงค่ะ
จ้าตลาดเทศบาล
ตลาดเทศบาลอันนี้ของศูนย์ไม่อุ้ยเองใช่ไหมคะ
ฮะตลาดโอท็อปหัวดง
ตลาดทงหอกอันนี้ของที่สวนเองใช่ไหมคะหรือว่า
ซื้อเข้ามาเหมือนกัน
ซื้อมันเข้ามาอีกทีนึงเหมือนกัน นี่ค่ะ
เอาเหมาเหมาเลยเหรอ
แล้ว
เหมาร้อยสิบใช่ไหมปีกร้อยเดียว จะไปซื้อที่ไหนอีกนะ
พี่ พี่ พี่ดูสิ
อย่าอย่าพูดอย่าพูดนะอย่าพูดอย่า
นี่ดูนะ พี่ดูดิพี่เขามีการมาฝากให้นาด้วยอ่ะ
ไม่ได้ฝากเราแค่ทำความรู้จักกันไว้
พี่รู้ไหมว่าหนูปล่อยไปราคาเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะแต่
ไม่รู้อ่ะ
ก็จะขาดทุนก็จ้างเลยป้าก็ต้องจ่ายเต็ม
พี่ ประเด็นของนาว่าแล้วนาจะขึ้นรถขาวแวนของพ่อได้กลับบ้านได้ไหมเนี่ย ขำๆ
แปดเหลือห้าสิบห้า
ห้าสิบแปดและห้าสิบห้าเอาลูกหนึ่งช่วยยก ถ้าไม่มีผลประโยชน์ไม่ช่วยเออ
นี่
อันนี้ยังไม่แก้นะ
พี่
แต่ตัวแก่เนื้อ
เหรอ มีก็บอกว่าเอาไปเก็บเนื้ออีกแล้ว
แก่เนื้อขายได้กำไรดีอย่างตัวเนี้ยมันไม่ถึงร้อยแต่อันนี้มันร้อยกว่าบาท
ใช่ ใช่ นี่ค่ะ
เอาตะกร้ามาใส่
พี่ค่ะแล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงเนี่ย หญิงแม่ไม่สนราคาแล้วค่ะว่าใครจ่ายตังค์ ไหนค่ะ พี่นาพาไปดูกระลอกเจาะ นี่ค่ะกระลอกสองนะก็เอาค่ะหายไปภูเดียว อันนี้พี่เขาคิดนานไม่คิดแบบ
แปด แปดสามยี่สิบสี่ อันนี้เอา
สะใจเลยพี่พี่ อะไรค่ะ
จ้าเอาไปเลย
พี่เขาให้หนูไปเลยค่ะ พื้นเมืองตัดค่ะ
ตรงนะ ไม่หลับ
มามาตลาดทุเรียนอย่างเงี้ยเราต้องเดินให้ทั่วก่อนพี่แล้วก็ต่อรองราคาค่ะแต่นามอ่ะนามบอกก็ได้ว่า
ลูกลูก ลูกลูกนี้ก็ร้อยเดียวพอดิ
นา นาต่อรองไปที่
เพราะเอานี่มาเยอะแล้วจะกินนะ เออ
พี่
ลดให้พิเศษ
อันนี้พี่เขาคิดให้
อ่าเมื่อกี้สามร้อยอ่ะ
ลูกนี้
สามร้อยยี่คิดสามร้อย
ไม่รู้ถามถามลูกสาว
ลูกนี้ลูกเดียวสามร้อยพี่พ่อจะกิน
เออแล้วแต่นะ
กิโลค่ะอ๋อนี่พี่เขาลดราคาให้ค่ะเหลือสามโลค่ะหมอนทองนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่
รักรักอย่า
พี่อ่ะอืมต่อรองกันไป พี่พี่นากระซิบบอกนะว่านาเหมาพี่เขาโลละแปดสิบ <laughs> พี่แล้วเขาก็บอกว่าเขามาเหมาไปขายแกะกันนะพี่พี่คิดดูว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่ขายละแพ็คละเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่อยากจะพูดอันนี้กลับมาเหมาให้พ่อแม่กินให้สะให้กินให้สะใจไปเลย นี่อีกสามโล นี่อีกสองลูกกินนี่ก็สะใจร้อนในกันไปเลยค่ะพี่พี่อ๋อพี่พี่นะลืมบอกนี่อีก สามลูกแล้วน่าจะมีตังค์จ่ายพี่เขากันไหมเนี่ย ประเด็นของนายคือว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะพี่พี่ที่หญิงแม่ไม่บ่นสักคำเรื่องลูกซื้อเงินใช้เงิน <laughs> เป็นไงคะพี่พี่อะดูเบื้องหลัง คนคน พี่ค่ะเบื้องหลังกลับบ้านกัน อ่ะนั่งกอดหนามทุเรียนกลับบ้านกันพี่พี่ <laughs> ไม่เป็นไรพี่นานๆกลับมาให้พ่อแม่กินแล้วเอาให้สะใจไปเลยค่ะกินให้เบื่อทุเรียนหมอนทองไปเลยเออเออเออ อันนี้คืออย่างที่บอกว่าเขาก็ซื้อมา มาแกะค่ะพี่พี่เดี๋ยวนี้พ่อก็จะเอาเข้าไปคุมค่ะพี่แล้วเราก็นั่งอีกปีกนึงอะค่ะ แต่ที่บอกว่าเฮ้ยยังไม่หมดนะทุเรียนกิ้งอีก
มันมีตำหนิครับซื้อแบบเหมา โลละแปดสิบ
<laughs>
ไม่
นี่ค่ะพี่พี่ เอาให้สะใจกันไปเลยกินให้สะใจไปเลย อ่าอันนี้แกะค่ะอันนี้แบบแกะ
ไอ้น้อยตายไอ้แดงเหรอไอ้แดงเหรอไอ้แดงตายไอ้น้อยอยู่
พ่อมีดเออ
อืม
พี่ค่ะได้โลนึงค่ะ ค่ะเดียวพี่สามร้อยทุเรียนดีนะคะแต่ถ้าทุเรียนตะบีต้องอยู่ในรถคันนู้นค่ะอุ้ยพึ่งพึ่งพึ่งพี่ไม่ใช่ค่ะ พี่ค่ะคลิปนี้นะขอจบแค่นี้นะคะพาพ่อกับแม่มาเหมาทุเรียนหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะกินกันให้สะใจร้อนในกันไปเลยนะคะยังไงขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ